อยากมีหุ่นเหมือนพี่ตุ๊กจันจิราจูแจ้ง มันต้องเริ่มทำคุณผู้ชมเออสองนาทีก่อนละกันสองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ Hello สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะเห็นหมอนนี่ไม่ใช่บอกว่าวันนี้มานอนกันนะคะคุณแต่หมอนก็จะเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเราออกกำลังกายนั่นเองวันนี้เราจะออกกำลังกายในส่วนหน้าท้องส่วนบนซึ่งแบบ จะทำให้เราเกิดซิกแพคได้ต่อไปในอนาคตนะคะคุณแต่อาจจะไม่ต้องหวังสวยหรูถึงขนาดนั้นเอาแค่แบบเรามีกล้ามท้องที่แข็งแรงนะคะไอ้ที่มันเป็นแบบชั้นๆมันก็จะได้หายไปท่านี้ทำงี้ค่ะนอนอ่ะแล้วหมอนมาทำอะไรนะคะคุณเอาหมอนไว้ระหว่างขาแล้วหนีบไว้ระหว่างทำเนี่ยต้องหนีบหมอนให้แน่นเลยมันจะได้เกร็งไว้ด้วยเลยนะคะคุณส่วนแขนยกขึ้นค่ะแล้วเอามือประกบไว้อย่างนี้ แล้วเราเหมือนนอนหนุนแขนนะคะเอาแขนทั้งสองเนี่ยไปไว้ที่ใต้ศีรษะของเรานะหนีบหมอนให้แน่นถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำห้าครั้งค่ะ เข้าออก สี่ เข้า หนีบหมอนด้วย ทำงี้สุดเสร็จแล้วห้าครั้งนะคะแล้วคราวนี้เราจะทำเร็วๆห้าครั้ง หายใจเข้าหายใจออก แล้วหายใจเข้านอนไปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ทำเหมือนตอนครั้งแรกค่ะหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก สอง หายใจเข้าหายใจออก สาม เสร็จแล้วก็ทำเร็วๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เท่านี้ ทำเท่านี้ ทำได้มาทำเลยอืม แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งของดิฉันในวันนี้เธอเป็น makeup artist มือวางอันดับต้นๆของเมืองไทยค่ะ สาวๆในประเทศไทยนี้เซเลบนักแสดงนักร้องนางแบบครึ่งค่อนประเทศผ่านมือเธอมาหมดแล้วขอเชิญพบกับพี่ป๊อกพรรวิษิษฐ์ สุขารมณ์ค่ะ เชิญนั่งค่ะ สวยสดใส นี่พี่ป๊อกหนูพูดเกินไปไหมผู้หญิงครึ่งครึ่งค่อนประเทศผ่านมือพี่มาหมดแล้ว ใช่ไหม
สัมผัสมาหมดแล้ว
สัมผัสมาหมดแล้วนางโอ่งนางเอกนางแบบเซเลบคือแบบโอ้โหต้องป๊อกอ่ะแต่หลังๆนอกจากว่างานแต่งหน้าพี่ป๊อกแล้วเนี่ยพี่ป๊อกก็สนใจเรื่องอื่นๆอีกนอกจากเรื่องแต่งหน้า
ใช่
มันนำมาซึ่งอะไรต่อไปพี่ป๊อก
คือคือตอนนี้เริ่มเริ่มกลับไปทำเกี่ยวกับการถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยฮะสนุกสนุก
อืมอืมอืมแต่ว่าเราเห็นสิ่งที่พี่ป๊อกถ่ายคือรูปเหมือนคล้ายๆแบบแต่งงานแต่มันไม่ได้ใส่ชุดแต่งงานกันอะคือไม่ได้ใส่เป็นเจ้าบ่าวเป็นเจ้าสาวอันนี้คืออะไรอะพี่ป๊อกขา
อ๋ออันนี้คือใหม่จริงๆในเมืองไทยเขาจะเรียกว่า post wedding production
post wedding
ฮะ
แต่เราเคยได้ยินแต่ pre wedding
pre wedding ใช่ pre wedding คือคนก่อนแต่งงานถ่ายรูปกันใช่ไหมคะอาจจะมี production ขึ้นมาใส่ชุดเจ้าสาวไปที่สวยๆต่างๆ
ใช่ จ้ะ เออเออ
แต่อันนี้เป็น post post คือคนที่แต่งงานไปแล้ว แล้ว
อ๋อ
ก่อนที่จะเป็นยุคของฮันนีมูนเนี่ย
อ่า
มันจะเป็น post ก่อน
อ๋อแต่งงานกันใหม่ๆ
ใหม่ๆเลย
พิธีเสร็จสรรพเรียบร้อย
อ่า
แล้วไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันสักหน่อย
เหรอ
มัน ความสุขมันล้ำลึกนะคะรูปภาพพวกนั้นน่ะ
เหรอมันแตกต่างกันไงแม้ว่าพี่ป๊อกเคยเห็นทั้ง pre wedding แล้วล่ะ
อ่าฮะ
แล้วคราวนี้พี่ป๊อกมาทำ post wedding ความแตกต่าง
ในต่างในต่างแดนนะ
อ๋อต้องไปต่างประเทศด้วย
ต้องในต่างแดน
ทำไมอะพี่
มันมันเหมือนมัน explore อะแล้วแล้วเราในในที่ที่เราไปเนี่ย
เออ
ปอกไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยปอกอยู่อย่างน้อยสิบห้าวันทุกครั้ง
เออเออเออ
ดังนั้นเนี่ยซอกซอย
อ๋อ
scenery ต่างๆเราจะรู้ของเรา
มันได้เหมือนไปแบบเปิดโลก
อ่า
อยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นเคยบ้าง
ไม่ไม่ใช่ไปปารีสแล้วอยู่กับไอเฟลอย่างเดียวไม่ใช่
เออ เออเออเออ
บางตรอกเนี่ยพื้นเปียกๆมันก็สวยมาก
เออ
เห็นแค่คนจับมือหันหลังกันอย่างเงี้ยเป็นภาพขาวดำเนี่ยมันก็แซ่บแล้วอ่ะ
เออ อ๋อ ความรู้สึกที่พี่ป๊อกจับได้ระหว่างบ่าวสาวหรือคนที่แต่งงานกันแล้วโพสกับพรีเนี่ยมันต่างกันไงพี่
ค่ะ คุณถามถูกต้องมากเลยงานอาร์ตเนี่ยต้องวัดด้วยความรู้สึก
เออ
ไม่ใช่ความเข้าใจนะ
เออ
อย่างอย่างเช่นมือที่จับกันนะคะแค่เห็นข้างหลังแล้วจับมือกันสองคนอย่างเงี้ยมันก็ดูรู้แล้วว่ามันลึกซึ้งอ่ะเพราะเขาผ่านชีวิตที่เขาตกลงกันมาแล้วว่าเราจะร่วมชีวิตกันนะ
ค่ะ เออ เออเออ
ชีวิตคู่นี้เราจะเดินด้วยกันนะ
เออเออ
ซึ่งมันก็ไป มันสวยงามก่อนที่มันจะไปอยู่ในชีวิตคู่จริงๆมีลูก
เออเออ
อันนี้เป็นจุดที่สวยที่สุด
เออคือเขาคนสองคนได้ตกลงปลงใจกันแล้วว่าเราจะร่วมชีวิตคู่กันเพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกที่ออกมาจากรูปรูปถ่ายมันจะแบบ
สวยงามมาก
แนบแน่น
และยิ่งได้ใส่ชุด traditional ของแต่ละประเทศนั้นๆซึ่งถ้าเป็นภูฏานก็ใส่คีรา
เออเออ เออ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ใส่กิโมโนอะไรแบบเนี้ย
เออเออ
เราก็จะ provide ให้อะค่ะ
เออเพื่อให้มันเข้ากับสถานที่เนาะแต่งชุดให้เข้ากับเออสถานที่ที่ไป
น่าอย่างนั้นน่ะ
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนฟังแล้วอยู่ตรงนี้นะอาจจะมีการสะกิดคนข้างๆเธอเธอเธอ post wedding กันสักรอบมะ เออเออมันจะได้เหมือนไปเที่ยวแล้วเราก็จะมีรูปสวยๆกลับมาแต่งหน้าสวยๆอยู่ในที่สวยๆรับประกันค่ะถ้าคุณได้เห็นรูปของพี่ป๊อกแล้วคุณจะ อยากถ่ายรูปกับเธอทีเดียว ไม่รู้ว่าชีวิตพี่ป๊อกจะหมุนไปอีกแล้วเจออะไรอีก แต่เชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะนำความสุขมาให้ชีวิตพี่เสมอแล้วก็สิ่งที่พี่ทำมันเป็นสิ่งที่พี่ตั้งใจทุกครั้งไม่ว่าพี่ป๊อกจะทำอะไรขอให้มันออกมาดีเหมือนพี่ป๊อกตั้งใจขอบคุณวันนี้ที่ได้มาเล่าเรื่องราว post wedding แล้วก็การแต่งหน้าสุดพิเศษในชีวิตขอบคุณมากค่ะพี่ป๊อกสุขารมค่ะขอบคุณค่ะ พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาสวดมนต์ลดความอ้วนกันค่ะสักครู่ค่ะ